สวัสดีครับกับพี่นางเที่ยวสุดท้ายแล้วบัดนี้
ได้ไปห้องไหน ห้องนั้นละห้องกลางนั้นละ
เที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้าย คนนะ จะได้ซีหรือบ่ดอกมันค่ำล่ะ
ข้างล่างมันก็เลี้ยงไปโลก
จะได้ปั่นหรือเปล่า
เออเลี้ยงไปโลก
โอ้ยลิงลิงเป็นคนเลี้ยงให้บักลิงลิงเลี้ยงบัดนี้ ไม่ไหวแล้ว
เออเอา
ไปบ่ลิงเลี้ยง ไปให้สุดท้ายแล้ว มันขี้ตมบ่บอย เก็บออกมานอกพี่มันขี้ตมมันเข้าบ่ได้เด้อนะ โอ้ยมันมีแต่น้ำในแถวนี้นะ
มันมาจากหนอง
มันสิลงมาได้บ่ล่ะ มันมีแต่น้ำเลยจ้ะ
เก่งเลย
โอ้ย
พวกน้ำเราว่า เว่งมาเนาะ
มันมีแต่น้ำใด ออกเด้อลิง มันอยู่ใต้น้องแล้วมันน้ำหึมลงมา พี่เก็บออกมานอกพี่บอย พี่ โอ้มันเรียกมันทั้งพี่ เรียกเข้าไปจนมันคาได้ฮะนะ โอ้ย โอ้ โอ้ย มือเดียวด้วยค่ะ โอ้โอ้ย
ให้นักเขาหรือนักเรื่องวะ
นักเข่า มันนักเข่าแต่ว่ามันสินักเฟืองจริงเลยเนาะ โอ้ย
โค้งเขากลางเลย คือพวกโค้งเขากลางคอยเก็บคอย
เราเก็บทั้งขอบผู้ไว้
อ่าคนเขา อ่าไก่ก่อน
โอ้ โอ้ นั่น มันสิล่มแล้ว จักหน่อยล่มนั่นนี่ จังหวะจะกลาน โอ้ หมวกกับบ่ใส่
ได้ค่ะ
แล้วให้สุดท้าย กล้วยกล้วย
มา
<laughs> กล้วยเอ้ยกล้วย
แล้วแต่มันจะดีได้ทิ้งหรอกมันเหมือนไหน
<laughs> ถ่ายรถดิ้งหลอกมัน
ไอเดียวนี่ก็สิจักบ่เบิดบ่
<laughs> เบิ่งนะพุ่นน่ะ บักกล้วยบักกล้วย
นี่มันคือจักแค่นี้
ลงมาลิงลงมา
เบิดแท้เลย
จักหน่อยสิลงบ่ได้ลงบ่ได้ กล้วยเอ้ยกล้วย กล้วยอยู่ไหน พวด <laughs> กล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้วมาคนนะ จะขึ้นไปจัดบ่ มันมาแล้วใส่กันโลดไหน จะน้อยมันก็ไปกรุงเทพปลามึงแล้วมึงเฝ้าหยอก โอ้ แล้วเลี้ยงใครจะมาอยู่นะ <laughs> ไปก็บ่บอกกันว่าติ <laughs> เอาตัวละมัดลิงนะ นางก็อยากคนพะนาง <laughs> เอา ใส่ซุปบักกล้วยนะ โอ้บักกล้วยย่างโกดโซดโกดโซดอยู่ <laughs> เอาฮบขึ้น มันขาดบ่
โอ้เอาไปกินได้นะแรงทำมันเลยนะ
ฮบไปรถฮบไปร้านพุ่น เออมันจับอันน่ะเหยเนาะ หนึ่งสองสามเออ อ้าว คือแห้งเถอะล่ะกายรุ่งโลด เอา
นี่มาพุ่นแล้วบอกว่า
<laughs>
โอ้ สูงเท่าวะ
โดดโดด <laughs> ให้พร้อมครับ
โอ้ยขาหัก
ครับเลยบ๊ายบาย ไป
โอ้
<laughs> โหดแท้ คนแบบโหด รถสิมาปั่นอยู่บ่แมลงนะ ยำออกเด้อยำออกเด้อ สิแล่นใส่หยังบัดนี้ เห็นไก่บ่ มันเห็นไก่บ่ ห้ามเลย รถเหยียบคอมึงอยู่ดอก พอ
เมื่อย
ไผวะคนข่าวบ่เมื่อย พวดลิงหลองไปจัดการ
หาเมียนถึงเลย ฮะ
ปีนขึ้นแล้วผู้ใดจู
คือบ่ปลาเป็นถึงรถเข้ามาซีจังเอาลงเลย
โอ้ยมันกัน จะเข้าสิมาหรือบ่
ห่วยก็บอกว่าสิมาตอนแรกหัว
มันนั่งขึ้น เอ้า
เออโยนเข้าไปได้อยู่แล้ว
<laughs>
โอ้ทันดิ ลงตัวน้ำนองไป
โอ้ยตัวน้ำน้องแห้งกับขี้คัน
แม่บอกเขามาซีเด้ บอกเขา บอกเขาโรงแรมนี่ดิ โรงแรมเขาแรงเขาในมีรถมา
เอารถโดยสารขึ้นมาทางนี้
เขาสั่งเอง สั่งบอกว่ามาม่าซองห่อเดี๋ยวเขาก็มาส่งเขา
เอาโดยสารมาส่ง ขี่โมมึงนี่เนาะ
หมอดองก็นั่งสั่งเอาแล้ว
คืออิงแต่ว่าขี้โมเป็นคือเราคือเรียบบ่
เอา
เบิ่งกูเบิ่งหน้ามึงดู มึงได้แนวไรบ่
นี่แนวคน
ฮะ เราบ่ได้ขี้โมเด้อนั่นน่ะ
ขี้โม่อะไร
แล้วด่าเก่ง
อ๋อขี้โม่ก็เอาเห็ดอะไรนะ ขาวคือเก่าโอ้ยเบื่อเด้
อืมข่าวลีลอเนี่ย
มึงบ้านนี้ดำเลย
อืม
เฮ้ย
<laughs>
หาน้ำเย็น
เอาเอาเอามึงเทียนอย่างกับมันเอาเทียนอย่างกับมัน
ใส่คุณตา
เอา เอามึงดูมึงใจคุ้มตาเขานะ มึงเก่งจำได้เดี๋ยวนี้ใจคุ้มตาเขานะ
ไป ไปไป
ลองหลอกนิ่งหลอกยังบ่แล้วสู้
วิก บิ๊กบ้าบ่ อย่างท่านเฮ็ด
หมดเลย
ก็บ่มีน้ำ
ทุบทุบไป
โอ้รถโดยสาร
ไป
ขาแน่สิไปน้ำอยู่
รถโดยสารยังจะมาทางนี้ยังวะ
โอ้ยเฮ็ดดูก่อน
ไปเมฟวิบไปมันลงนะมันน้องนะ
บ้าแล้ว
เด้ ยังกระบักโบะไอ้ลุด
ไอ้ขี้โฮมยุ่น
Bluetooth disconnected.
อย่าเปิด
ไอ้สัตว์มึงรุดอะไรเนี่ย
<laughs> โอ้มันรุดเลย ว้าวบ่ม่วนเด้อบิ๊กนะ
ไม่แค่โว้ยเขาใหญ่แล้วเห็นไหนก็ได้
ตีปากนะ บักลง มึงมาเตะปากบักบิ๊กให้กูดูลง มา
ลงยังจะขอกินนมนั่นอยู่เลย
<laughs> น้องใจบักบิ๊กตัวนี้นะคะ ที่แม่มันตายนะนะคะมันโตแล้วได้เลยนี่ เฮ็ดอ่องป้องอยู่นะเหรอ บักลง มันบ่สนกูซ้ำบิ๊ก
บ่สนไอ้ขี้ข้านบักกะเทยห้องมันนั้นไม่ได้หาเขา
<laughs> ก็อีหมู่นี่คู่อาลีก็ได้นี่เนาะ คู่อาลีกับอีหมู่ได้เนี่ย อีหมู่ก็เห็นบ่ได้ จูจะพากันไปไสแล้วตู้จูบ่ขึ้นบ่
ลืมเสื้อแขนยาว ว่าแล้วลืมน่ะ
จูบ่ตู้ขึ้นบ่
อ๋อใส่สลิงขึ้น
ไผเจ้าขึ้นนะพร้อมบ่
เออ มีผู้ใด
ไปเอาลงน้ำลิงลิงกัน